สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะ วันนี้คุณครูจะมาพาฝึกเขียนตัวเลขไทยเล่มสี ฟ้าเก่งมากเลยค่ะ พร้อมแล้วก็เปิดไปดูข้างในกันเลยค่ะ ว่าวันนี้เราจะเขียนตัวเลขอะไร ว้าว วันนี้เราเขียนตัวเลข สี่ไทยเก่งมากเลยค่ะ เรามานับซิยางลบมีกี่ก้อนเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ เก่งมากค่ะ ยางลบมีสี่ก้อน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเขียนตัวเลขสี่ไทย พร้อมแล้วหยิบดินสอค่ะลูก หมุนหัวเลยนะคะ หมุนหัวกลมๆ ลากเลยนะคะ อ่า เก่งมาก ถูกต้องค่ะ ไม่ต้องรีบนะลูกค่อยๆทำ ค่อยๆเขียนไป ค่อยๆลาก อ่า เก่งมากค่ะ เก่งมาก อ่า เขียนทุกตัวเลยนะคะ แล้วก็มาลงด้านล่างตรงนี้นะคะ อ่า ตรงนี้ไม่มีเส้นประให้ มีแค่หัวนิดเดียว นักเรียนก็ลากเองได้เลย นะ ทำไปทีละแถวทีละตัวนะคะลูก เสร็จแล้ว อ่า เริ่มแถวที่สอง เก่งมากค่ะ อ่า คุณครูเสร็จแล้วนักเรียนอย่าลืมไปเขียนที่เหลือให้หมดด้วยนะคะลูก พอเขียนเสร็จแล้วอย่าลืมส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ เป็นการเช็คชื่อในการส่งงานนะคะลูกเก่งมากเลย คุณครูลาไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีวันจันทร์นะคะ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ